ຟາມໄກ່ ເບິ່ງຄອກໄກ່ເນາະ ມີແຕ່ໄກ່ຕີເນາະ ເທົ່ານັ້ນເນາະ ເປັດນີ້ກໍໃຫຍ່ໄວນີ້
ใส่กีตาร์ว่าสิไปนะ
ຈັກຕິ
แชตหาข่อยโทรหาข่อยฟังนี่นะ เพราะว่าเขาไปฮอดอะไรเนี่ยบ่ ถ้าสิไปเดี๋ยวไปหาอยู่ปิ๊กมาถ่าเดี๋ยวขนาดเป็นตัวกันว่า
เออ
ແລ້ວເຮົາໄປຮອດແລ້ວຫວະ
ไปแล้วตัวออกไปฮอด ปิ๊กมาถ่าเดี๋ยวแม่หา
<laughs> ມີໄກ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ລະໄກ່ ໄກ່ຕີໃຫຍ່ໆນັ້ນ ອັນນີ້ກໍໄກ່ເປັດເນາະ ແຕ່ມັນທັນອອກມາ ຂັງໄວ້ນະ ຢ້ານຕິດຫາ
แม่นให้ให้ให้ครอบครัวละคน
บัดนี้ผู้ผู้บ่มีสำมะโนครัวก็ให้จดรายชื่อสมาชิกวันเดือนปีเกิด
บัดนี้ผู้ผู้ที่เขาสร้างครอบครัวใหม่เนาะผู้เขาออกเรือนที่ว่าเขาบ่ทันมีสำมะโนก็แม่นให้เขาไปเด้อ
ให้เขาจดรายชื่อสมาชิกวันเดือนปีเกิด
และให้เขาจดชื่อสมาชิกในครอบครัวมาหากับเดือนปีเกิด แล้วก็เบอร์โทร หมากเป็นหมากเนาะ
ແຕ່ເບິ່ງແຕ່ປີນີ້ແຫຼະຊິປາປີໜ້າ ແຕ່ວ່າຍັງທັນສຸກຢູ່ໜ້ອຍເນາະ ໂອ້
ตายเลย ปีหน้าเพิ่นเก็บอีก
ເຂົາສວນໄປໃສລະ ແບບ ເອີ ດົກໆ ແທ້ວະ ນີ້ກາເຟຫ້ວຍຊັນ ເຮັດຈັ່ງໃດນີ້ ອໍ ມັນເລັ່ງ ລາວເລັ່ງໂພດ ສະອອນເລີຍ ເອົາ ຫາມັນ ປູກໄດ້ກໍພໍແລ້ວ ມາເຈີບ້ານກູເດ້ເນາະ ຄືບໍ່ມີປານນີ້ວະ ນີ້ຊາວສວນເນາະ ໂອ້ໂທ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 ້ ສະແດງກັນສຸກ ໜາຂຶ້ນຊິຕາຍ
ມາທີ່ວ່າໝາກໝາກຈຸດຕາ
เอ้ใบหลายนี่นะงวดบางแล้วนี่ข้อยออกมายังใบบักหลาย
ยาก
ๆก็ผู้ดีจ้างเขาฉีดยาแล้ว จ้างเขาฉีดยาแล้วบางหนึ่งนี่ก็ได้ว่าก็ประมาณว่าสองเดือนปลายเดือนปลายออกจั่งได้ออกมาเบิ่ง
ไป เมาให้ อ้ายน้องเบิดทุกคนมีแต่ผู้ฮั่งผู้มีมีแต่หมอหมด
โอ้ยแต่พอมีเองเราไปดู
บ้าน มันก็โยงก็
นี่มาดูได้อีกนะ โอ้
ทางเสี่ยงว่าจังว่ามาสวน
มันมันมีกกสามนำนี่
อืม
เป็นชีต้นแหละ
กกสามมันตายบ่ฮอดสิบสิบศูนย์
อ๋อกินปุ้ยใส่งามขึ้นเนาะ
มันเซา
สาวาน่า
เออ สะหวันนะมันเซาเบิดหั้นเลย
สาวเบิด
อืม
ກາເຟນີ້ໃສ່ປຸ໋ຍບໍ່ ກາເຟນີ້
ใช่
ใส่แหล้วแถวนี้
ອໍ
ใส่ปุ๋ย
แม่ก็ได้ว่าขายกาแฟได้จั่งใดอันนี้เก็บ โอ้ยทำลายหลักฐานก่อนติ
ເອົ້າ
ทำลายหลักฐานก่อนติ
<laughs> ທຳລາຍຫຼັກຖານນະ
ไม่เอามา
ไม่เฒ่าโอ้มาสวนแล้วเขากินเบียร์
อืม
ບໍ່ທຳລາຍບໍ່ໄດ້ເນາະ
เออ
มันเป็นแนวนี้นี่เรื่องแนวนี้เนาะ
ງາມເລີຍ ໂອ້ ງາມເລີຍ
เออแฮงคักแล้วเดี๋ยว มื้อนี้น้ำอยู่มื้อนี้เลยก็เมาแหละ
รถพ่อเก่ง
เอามื้ออื่นมื้ออื่น
นี่คันนี้ว่าจะไปเฮ็ด
บ่ทันได้เมื่อวานนี่เออลง
นะว่า
นั่นแหละ เราบอกลบแล้วว่า
เรียนเลยจันมีจันมีต่อต่อเลยนะ ลิ้นแบบที่ที่
ไปไปแล้วมาจักกันแน่เป็นพี่น้องกันหมดเลย บอกลบ
รั่วๆไปแล้วนะ
แล้วอะไรแล้วมีไก่นี่นะไก่ก้อย
เออ
เอาเลย
แต่ก่อนเป็น
อ่าตอนนี้ก็เวลาเก้าโมงกลางคืนนะพี่น้องเนาะ มืดตึ๊บนี่ เขากำลังกินข้าวอยู่ เขาก็ปิดพิธีแต่ปิดปิด อ่าเวลาเวลาเพราะว่าบ่ค่อยก็ กินเบียร์เนาะกินเบียร์แล้วก็ มาแวะเฮือนคนที่รู้จักอะไรก็มากินเบียร์แล้วกินนี่ ซุ่มแซวกันเนาะแล้วก็ พากันพักกันเช้านะพี่น้องเนาะจะได้ก็คลิปหน้าก็พากัน พบพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้ก็มันดึกมันดื่นแล้วต่างคนก็ต่างพักต่างพอต่างคนก็มาพักกินข้าวกินน้ำ แต่ว่าเราก็พักคือกันเนาะแต่ว่าพวกนี้ก็ยังเมาอยู่ <laughs> พากันเซ่ว่าซั่นพากันโซตามประสาคน เมาหั้นแหละพี่น้องเอ้ย จะได้ก็เอ้ามื้อหน้าพบกันใหม่แต่ว่าจะได้ก็ฮักแพงกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อก็ได้ก็ ขอให้อยู่ดีมีแรงเนาะพี่น้องเอ้ย เอ้าจะได้ก็พ้อหน้ากันใหม่จะได้ก็บ๊ายบายพี่น้องเด้อจะได้ก็ฝากติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายพบกันใหม่ นี่ก็บ่มีหยังพี่น้องก็ ต่างคนต่างเมา